สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง คลิปนี้มาคุยกันเรื่องถั่วฝักยาว เก็บได้กี่เดือน ให้ผลผลิตยาวนานแค่ไหน พี่น้องเคยสงสัยไหมครับ มีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่ง เขาบอกว่าเป็นมือใหม่ อยากจะทราบอยากจะรู้ ถามบ่าวต้นมาว่า มันให้ผลผลิตกี่เดือน มันอยู่ได้นานแค่ไหน ถั่วฝักยาวเป็นพืชอายุสั้นครับ ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนๆ มันอยู่ได้นะ มันอยู่ได้หลายเดือนครับ สี่เดือนห้าเดือนนะมันอยู่ได้ แต่ผลผลิต มันจะติดดอกออกผลให้เราแบบสมบูรณ์ แบบเก็บไม่ต้องคัดเนี่ย เต็มที่สองเดือนครับ สองเดือนเนี่ย คือเราต้องบำรุงอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางใบ จำพวกฮอร์โมน จำพวกอาหารเสริมต่างๆเนี่ย รวมไปถึงการให้น้ำเนี่ย ต้องสม่ำเสมอ การดูแลจำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงเนี่ย มันต้องได้ คุมได้ เต็มที่สองเดือนครับ มันจะให้ผลผลิตของเรา ติดดอก ติดฝักสวย ชนิดที่ว่าไม่ต้องคัดเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนถั่วมันจะอยู่ยาวไปได้ สามสี่ เดือน ห้า เดือน มันยาวได้ก็จริงนะครับ แต่หลังจาก สองเดือนไปเนี่ย เข้าเดือนที่สามเนี่ย ฝักมันเริ่มจะเล็กลงนะครับ ฝักเริ่มจะไม่อวบ เริ่มจะไม่ยาว คือมันยังเก็บได้ คัดเลยครับ คราวนี้เราต้องมาคัดนะครับ มันก็จะมีสลับฝักเล็กฝักใหญ่ ยาวบ้างสั้นบ้างนะครับ จะดูแลยังไงก็แล้วแต่นะครับ ดูแลดียังไงก็แล้วแต่ เต็มที่มันได้แค่สองเดือนนั่นแหละครับ เดือนที่สาม เดือนที่สี่ ก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับ ผลผลิตมันก็จะเริ่มถอยลง เพราะว่าถั่วเนี่ย มันเริ่มแก่ตัวนะครับ พอมันเริ่มแก่ตัวแล้วเนี่ย โรคมันก็เริ่มมานะครับ ต่อให้เราควบคุมยังไง ฉีดสารกำจัดเชื้อรา สารกำจัดแมลงยังไง มันก็เป็นครับ โดยเฉพาะจำพวกราสนิมมาครับ เพราะว่าอายุของถั่วเนี่ย มันเริ่มแก่แล้วนะครับ ภูมิต้านทานของเขาเนี่ยก็เริ่มจะลดลงนะครับ อันนี้คือถั่วฝักยาวนะครับ ซึ่งพี่น้องถามมา ก็คลิปนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับว่า มันขึ้นอยู่กับเราด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับการบำรุงว่าเราดูแลดีแค่ไหนนะครับ ให้น้ำสม่ำเสมอ ให้แต่พอดีนะครับ เอาแค่พอดินชื้นๆ อย่าถึงกับแฉะ แฉะมากก็ไม่ดีนะครับจำพวกโรคเชื้อราต่างๆเนี่ยมันถามหานะครับ แห้งมากอ่าแห้งก็ไม่ดีครับ ให้น้อยเกินไปมันแห้งก็ไม่ดีจำพวกเพลี้ยไฟจำพวกอะไรต่างๆ มันก็มาอีกนะครับจำพวกโรคอื่นๆเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องให้แต่พอดีพอมันชื้นๆ ไม่ถึงกับแห้ง ไม่ถึงกับแฉะนะครับ เขาก็จะอยู่ได้นาน ปุ๋ยก็อย่าขาด ทีนี้ถามว่าวิธีการบำรุงการให้ปุ๋ยเนี่ย อาทิตย์ละครั้งก็พอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางใบจำพวกฮอร์โมนพวกอาหารเสริมอื่นๆเนี่ยนะครับ อาทิตย์ละครั้งเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ ในช่วงที่เราเก็บนะครับ เพราะว่าถั่วเนี่ยเขาต้องการสารอาหารไปบำรุงไปหล่อเลี้ยง ต้นเลี้ยงใบเพื่อที่จะผลิตดอกออกผลให้กับเราไปเรื่อยๆนะครับ ถั่วเนี่ยพอเราได้เก็บแล้วเนี่ย ดอกมันก็จะออกเรื่อยๆ ฝักมันก็จะมีให้เราเก็บอยู่ทุกวันนั่นแหละครับ ถ้าปลูกเยอะนะครับ หรือไม่ก็พี่น้องอาจจะเก็บวันเว้นวันก็ได้ เพราะว่าถ้าเก็บทุกวันเนี่ย ก็มันอาจจะได้ไม่ค่อยจะเยอะ ก็อาจจะเก็บวันเว้นวัน เพราะว่าหลายๆท่านหลายๆสวนก็จะเก็บวันเว้นวันนะครับ แต่บางคนก็เก็บทุกวัน เพราะมีออเดอร์ สั่งซื้อมาเขาก็เก็บทุกวันนะครับ ได้กิโลกิโลก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาขึ้นอยู่กับการบำรุงนะครับ ว่าจะให้ถั่วของเราเนี่ย เก็บได้ยาวนานกี่เดือน อยู่ได้นานแค่ไหน ก็ใส่ปุ๋ยสูตรที่พี่น้องใส่มาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าต้องการอยากจะบำรุงผลบำรุงดอกจริงๆเนี่ย ก็เลือกที่ตัวท้ายสูงนะครับ เอาตัวกลางสูง ตัวท้ายสูง หรือจะเป็นตัวหน้าสูง ตัวท้ายสูงนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมก็จะเลือกสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ส่วนทางใบ ทางใบถ้าเป็นปุ๋ยทางใบก็เหมือนกันครับ ก็ใส่ตัวสูตรตัวท้ายสูงนะครับ ฉีดตัวนี้ ก็จะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ นอกจากนี้มันก็ยังจะมีจำพวกอาหารเสริมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ ว่าเราจะบำรุงอะไรบ้าง เพราะว่าการบำรุงให้กับถั่วเนี่ย หรือให้กับพืชอื่นๆเนี่ย มันก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะครับ มันเป็นเทคนิคแต่ละคนด้วย หลายๆท่านนี่เยอะนะครับ จำพวกยาจำพวกฮอร์โมนจำพวกสารบำรุงต่างๆเนี่ย โอ้โห เป็นคนดังนะครับ เยอะมาก ก็แล้วแต่นะครับ ชาวบ้านเราเรียกกันว่า สูตรใครสูตรมันนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไปตามเขา มันก็ขึ้นอยู่กับพืชของเราด้วย ให้พี่น้องสังเกตว่ามันขาดอะไรนะครับ ถ้ามันไม่เขียว มันไม่โดนใจของเรา เราก็ใช้สูตรตัวหน้าสูงหรือจะพวกยูเรียเข้ามาช่วยนะครับ บางครั้งเนี่ย เราใช้สูตรเสมออย่างเดียว มันก็ไม่งามนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรเสมอมาช่วยสักหน่อย แต่อย่าใส่เยอะนะครับ อย่างถั่วฝักยาวเนี่ย ถ้าไปใส่เยอะมันจะบ้าใบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันงามถ้ามันเขียวอยู่แล้วเนี่ยอาจจะพวกปุ๋ยยูเรียเนี่ยอย่าไปใส่นะครับ ถ้าไปใส่เมื่อไหร่ มันจะบ้าใบ การที่มันจะติดดอกออกฝักออกผลให้เราเนี่ย มันจะน้อยลงนะครับ มันจะมีแต่ใบ เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นเนี่ยอย่าไปใส่นะครับ เราก็ใส่เฉพาะสูตรที่บำรุงดอก บำรุงฝัก แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ